สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะเราเล่นอยู่ที่ระยองอำเภอปลวกแดง
โอ้ยสูหนาบ่ล่าง
แม่สวัสดีค่ะหน่อยค่ะไม่
โอ้ ยหน้าแม่บ่ล่าง
หนูไม่ได้ไลฟ์ค่ะ หนูอัดวิดีโอ
เอาอัดให้
แม่สวัสดีหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราเล่นอยู่ที่ไหนคะวันนี้
แม่ยังบ่รู้อีหยัง
ปลวกแดงระยอง แม่น้อยพาควานสาขา
จ้าโอเคจ้า
เขามาฮอดปลวกแดงแล้วค่ะพี่น้อง ข้างโรงงาน LG นะคะ แต่ว่า มาฮอดแล้วก็บ่ทันได้แล้วค่ะ จะไปหาที่นอนก่อน เขาเจ้าว่ามีรีสอร์ทอยู่หม้อง ข้างงานเล่นว่าซั้น พากันย่างหารีสอร์ทค่ะ จะไปนอนสัก4 ชั่วโมง แล้วก็สิกลับคืนมา แต่งหน้าช่วงประมาณจัก บ่าย 4 โมงแลง ขอนอนพักเอาแรงก่อนนะคะช่วงนี้ มีแต่ป่ายางค่ะพี่น้องค่ะ ทางนี้ก็เป็นโรงงาน ทางนี้ก็เป็นป่ายาง ป่ายางทั้งสอง ทางเลยค่ะ เอาเขาเจ้าคือว่ารีสอร์ทใกล้ๆหนึ่ง คือย่างออกมาโดนแล้ว
ไม่ไกลนะ ไม่ใกล้นะ
<laughs> อันนี้ทำไมเหมือนไทยครัวจังเลยคะ ทั้งหมดทั้งสาร ผมก็ฟูมากเลยนะคะ
มองก็เหมือนทางไก่เลย
โอ้ยคือไทยครัวแท้ค่ะ ตายตาย ย่างไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ย่างหารีสอร์ทหานอน ตามกระเยิมค่ะ
คืนละ1,500สิได้นอนจักชั่วโมง
นอนรีสอร์ทนะคะ มาด้วยกัน4 คนค่ะ มาด้วยกัน4 คน ศิลปินของเรานะคะ
บ่เคยพูดอะไรอะไรอยู่
สองข้างทางก็มีแต่ป่า ป่ายาง ซุมเขาเจ้าเบิ่งหมอลำเขาเจ้าคือสิเป็นตาพากันมา แล่นไม้เป็นตาหาหม้องแล่นไม้ดีเนาะ นี่บ่อึดบ่อยากเลยนี่ มาเบิ่งหมอลำหน้าร้านได้ไม้แล้วก็พากัน ชวนกันออกมาแต้แถวป่ายางพี้ล่ะนี่คิดว่า ถึงแล้วค่ะ ถึงโรงแรมแล้ว ถึงไอ้รีสอร์ทแล้วค่ะ จะเข้าไปในรีสอร์ท จะไปนอนก่อนนะคะ มาเช่าห้องนอน มานอนอยู่ไอ้หม้องลานเพลินก็ได้อยู่ดอกค่ะ แต่ว่ามันร้อน มันอ้าว มันเสียงมันเริงเปิงปาง มันบ่พอสิได้นอนแหมค่ะ รีสอร์ทก็บ่ไกลปานใด ก็เลยพากันย่างออกมาหาเช่ารีสอร์ทนอน นี่นะคะ มาถึงแล้วค่ะ นอนก่อน เอาแรงก่อนจัก 3-4 ชั่วโมงก็ยังดี บรรยากาศดีมากเลยค่ะ นางเอกสาว เห็นผู้บ่าวแล้วเฉยๆ น้องใบเตยสุชาดา
คืนละ500 บ่ายโมงจะถึงเหรอ จะนอนประมาณสักบ่าย 3 ไม่ได้หรอครับ พอดีผมมา ใช่ นี่ เพราะว่าไม่มีที่พักไง พอบ่าย